นะผมเพียงแต่ไปจุดที่มันมี โอกาสเติบโตนะโอกาสเติบโตดีแล้วก็ ราคาหุ้นไม่แพง นะ แล้วก็จะเน้นแบบภาพใหญ่คือไม่เสี่ยง โดยการถือหุ้นที่เป็นแบบ ขนาดใหญ่ ใช่ไหมมาตรฐานดีอะไรต่างๆ จะได้ตัดปัญหาเรื่องว่าเราไปเล่นตัวเล็กตัวอะไรแล้ว พลาดท่าอะไรใช่ไหมตอนนี้ผมก็ไป หนึ่งแห่งก็คือเวียดนามเป็นหลักนะแต่ว่าจริงๆผมตั้งใจจะไป ไปหุ้นโลกซึ่งอาจจะส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นจีนกับอเมริกา ใช่ไหมอาจจะมีหุ้นยุโรปบ้าง พวกนั้นก็จะเป็น หุ้นกลุ่มที่แบบว่าเรารู้จัก นะเป็นหุ้นโลก ที่ทำขายสินค้าทั่วโลกแล้วผมก็เคยใช้ก็ก็ใช้สินค้าเขาอะไรเงี้ย ใช่ไหมเช่นพวกไฮเทคทั้งหลาย Facebook Google อะไรก็ว่ากันไปหรือของจีนก็มี เสี่ยวหมี่อะไรพวกเนี้ยนะ ซึ่งเราพอรู้นะ ก็จะมองภาพใหญ่อย่างเงี้ยนะดูราคาไม่แพงซึ่งราคามันก็พอดูได้ตัวเลขมันเห็นอยู่นะ ส่วนหุ้นเวียดนามเนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่ อ่าผมเล่นเป็นหุ้นโกรทแล้วล่ะเพราะว่า หุ้นเวียดนามมันโตเร็วตามประเทศเวียดนามนะที่เขาเติบโตเร็วมากแล้วก็เป็นดารา ตอนนี้นะแล้วก็คงไปเป็นไปอีกนานพอสมควร นะแต่ก็เลือกหุ้นแบบ เลือกหุ้นจากภาพใหญ่ ใช่ไหม คือคือหุ้นที่เป็นตัวแทนของประเทศเขา ไม่ใช่หุ้นตัวเล็กที่แบบต้องไปศึกษารายละเอียดเยอะ ใช่ไหมแล้วก็ความแข็งแกร่งอะไรเราก็ไม่รู้เราเลือกหุ้นผู้นำใช่ไหมเป็นเป็น ตัวใหญ่ๆเป็นผู้นำอาจจะเป็นตัวกลางก็ได้แต่เป็นผู้นำของเวียดนามแล้วก็ เป็นหุ้นที่ ได้ชัยชนะ เรียกว่าเป็นหุ้นที่ชนะในในธุรกิจของเขา นะบางทีอาจจะไม่ใหญ่มากแต่ว่าเขาเป็นผู้ชนะ ซึ่ง มีโอกาสเติบโตต่อไปอีกเยอะเพราะว่า ตลาดหุ้นตลาดเวียดนามเนี่ยเศรษฐกิจเวียดนามกำลังโตเร็ว ถ้าคุณมีสินค้าอะไรที่ เป็นสินค้ารุ่นใหม่แล้วคนใช้แล้วคุณเป็นผู้นำเนี่ยแล้วก็ราคาไม่เกินไม่ไม่แพงเกินไปแต่แต่ว่าราคาหุ้นเวียดนามไม่แพงเกินไปอยู่แล้วนะ ก็ไม่ใช่เป็นตลาดที่เนี่ย เก็งกำไร ปั่นหุ้นอะไรนะ เพราะฉะนั้นก็จะเอาแนวเนี่ยซึ่งก็หาไม่ยากเพราะเดี๋ยวนี้ก็มี เรื่องง่ายบทวิเคราะห์นู่นนี่ที่ออกมาเกี่ยวกับเวียดนามอยู่ถ้าคุณไปลงทุนนะ ในในในจากจากโบรกเกอร์ไทยเนี่ยแหละ ก็เริ่มมีพวกนี้มากขึ้นแล้วก็มี ดี อาร์ ด้วยตอนหลัง ซึ่งทำให้เราไม่ต้องเสียภาษีนะเวลากำไรเวลาเอาเงินกลับอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นแนวนี้แหละนะ คือ หุ้นไทยก็ยังเป็นหุ้นแนว พูดง่ายปันผล ตัวใหญ่แต่ก็จะเป็นหุ้นที่แข็งแกร่งไม่ไม่ไม่ตกยุคไม่แย่ ราคาหุ้นถูก นะปันผลดีมากอาจจะเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ อืมแล้วก็ไม่ คืออย่างน้อยไม่ไม่แพ้ใครอ่ะนะ ถ้าเป็นผู้นำก็ยิ่งดีแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้นำด้วยนะนะนะก็ก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าไอ้หุ้นหุ้นโลกเนี่ยจริงๆยังไม่ได้ไปหรอก
อืม
หุ้นโลกเนี่ยจริงๆมันทุกอย่างมันก็ได้หมดอะยกเว้นเรื่องราคาที่ผมว่า เอ่อราคาหุ้นโลกเนี่ยหลายตัวเนี่ยโดยเฉพาะหุ้นอเมริกาเนี่ยตอนนี้มันกลับไป all time high นะ ซึ่งทำให้เราไม่กล้าซื้อเพราะว่า เราไม่รู้ว่าผลกระทบจาก สงครามการค้าเนี่ยมันจะ สุดท้ายมันจะส่งผลแค่ไหน ใช่ไหมก็เลยรอรอไป ส่วนหุ้นโลกที่เป็นหุ้นแนวจีนนี่ก็จริงๆราคาก็ถูก คุณภาพก็ดีแต่ก็อย่างว่าล่ะจีนกับอเมริกาถ้าเขามีปัญหากันเนี่ย
ค่ะ
แล้วมันเกิดอะไรกันขึ้นมาเนี่ยหุ้นมันก็จะตกได้แล้วอีกเรื่องนึงก็คือว่า timing ของจีนตอนเนี้ย มันกลายเป็นว่าเป็นช่วงที่เศรษฐกิจจีนซบเซา
อืม
นะตอนเนี้ย ซึ่งมันอาจจะส่งผลกระทบพวกนี้และเมื่อตัวเลขมันออกมาออกมามันฟ้องเนี่ย นะอย่างเช่นว่ารถยนต์จีนเนี่ย
ค่ะ
อยู่ๆมันก็ซัดกันจนกระทั่งโอ้โหเสียหายขาดทุนเยอะแม้กระทั่ง ผู้ผลิตรถยนต์ระดับท็อปของเขาเนี่ย ขายดีจริงแต่ขาดทุนอะไรเงี้ยเกิดกำไรน้อยเพราะเหตุว่ามันแข่งกันหนัก
ค่ะ
มันเป็นธุรกิจที่ พอเศรษฐกิจซบเซาเนี่ย ตลาดจีนเนี่ย นักธุรกิจจีนมักจะอย่างเงี้ยคือสู้สู้กันจนตายไปข้างหนึ่ง ซึ่งมันไม่เหมาะ มันไม่ดีกับเราในฐานะนักลงทุนเนี่ย คุณคุณชนะคุณเก่งแต่ว่าคุณขาดทุนแล้วหลายบริษัทนี่แทบจะล้มละลายก็มีบางบริษัทล้มละลายไป นะ แล้วก็จีนก็มียังมีปัญหาอะไรของเขาอยู่แหละนะเรื่องภายในอะไรของเขา
ค่ะ
เศรษฐกิจไม่ดีและผมเข้าใจว่าตอนนี้ เรื่องทางการเมืองก็ไม่ค่อยสดใสมาก นะ
อืม
อาจจะมีการอะไรขึ้นมาได้